สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Team Go Home นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู Thaiyarnyon Volkswagen caravelle ครับ อ่า เดี๋ยวขอเริ่มที่ไฟหน้าแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ อ่า เดี๋ยวผม ตัวนี้เป็นตัวกุญแจนะครับเดี๋ยวกดล็อก อ่า ตัวนี้จะเป็นหลอดธรรมดาครับ แต่ตัวไฟหน้านี้เป็น แอล อี ดี ชัดเจนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกตัวล้างไฟหน้านะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้จะเป็นโลโก้ของเขานะครับ Volkswagen นะครับ แล้วก็มีตัวกล้องหน้านะครับ ตัวนี้แล้วแต่ออปชันด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับ อ่า ครับ มีสี่จุดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นสีแรปนะครับ จะเพิ่มประมาณหนึ่งแสนนะครับ ตัวนี้กล้องอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นประตูไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ อืม ตัวล้อนี่นะครับ ก็จะเลือกได้นะครับ ว่าแบบลายไหนอะไรเงี้ยครับ เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับ นี่ อ่า พอเห็นไหมครับ อืม คือทุกอย่างนะครับ ของรถคันนี้คือเลือกออปชันได้ทั้งหมดเลยนะครับ เลือกล้อเลือกเบาะนะครับ แล้วก็เลือกพวกลายอะไรเงี้ยครับ เลือกได้หมดเลยครับ นี่ครับ จะเป็นไฟฟ้านะครับ ก็ระวังนิดนึงครับ ที่แบบกว้างนะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วกดแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยจะมีโลโก้ caravelle แล้วครับ โลโก้ Volkswagen นะครับ แล้วก็มี Thaiyarnyon นะครับ อืม เซนเซอร์ก็มีเหมือนกันนะครับ สี่จุดครับ แล้วเรามาดูกับตัวนี่เลยครับ อันนี้เป็นฝาน้ำมันนะครับ ตัวอยู่บริเวณนี้นะ อ่า ฝาน้ำมันประตูภายในอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังก่อนนะครับ นี้มาต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะขอมาลองนั่ง ตัวนี้ก็นั่ง ตัวนี้ก็แบบผู้บริหารหน่อยตรงนี้ อืม มีเบาะปรับ อืม เนี่ยครับ นั่งสบายนะ ก็แบบผู้บริหารหน่อยแต่เป็นรถตู้แบบแนวครอบครัวนะครับ แต่ไม่มีฉากบังอะไรนะครับ นี่มีที่ ที่อะไรวะเนี่ย อ๋อ มีที่วางนี่ใช่ไหม อืม ยังเอออ๋อ นี่ไง เป็นที่วางแบบนี้ เรากดแล้วก็เอาลงได้นะครับ ยังไงล่ะนี้ อืมนี่เอาลง ได้นะครับ นั่งก็โอเคนะครับสำหรับเบาะของตัวตัวนี้ก็เปิดอย่างนี้เลยครับเห็นไหม นี่จะเป็นจอนะครับเป็นของ นี่ครับเป็นจอ นะครับแล้วก็ปิดด้วย นี่ตรงนี้จะมีเดี๋ยวขอไปตรงนู้นดีกว่าให้เห็นแบบ แสงอะไรเงี้ยครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมไปไงเอ่ย <laughs> ไปยังไงวะนี่ไง โอ้ยเข้ายากมากโอ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้นะครับ คือมันจะมีไฟตรงนี้นะเปิดอย่างนี้อ่า เปิดคุมอุณหภูมิอะไรนะครับคือต่อตรงนี้ได้เลย เจ๋งมาก นี่ครับถ้าผมเขาจะเปิดก็กดตรงนี้ อ่า ตัวนี้ก็เป็นล้อสิบเจ็ดนะ เป็นมิชลินนะยางดีเลยนะตัวนี้ นี่ครับกุญแจตัวนี้จะเป็นยังเป็นเสียบอยู่นะครับแต่ก็ ถ้าแบบรถผู้โดยสารเขาคงไม่ติดแล้วครับ เขาจะเน้นแบบพวกข้างหลังอย่างเงี้ยเออเขาเน้นข้างหลัง นี่ นี่ครับก็จะเป็นออโต้นะครับ ออโต้สี่บานนะครับเอ้ยสองบานดิอ่าแต่ว่าเป็น กระจกคู่หน้าอย่างเดียวเนาะครับ ตัวนี้เขาจะติดจอมาให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด นี่กล้อง กล้องรอบคันนะครับมีให้นะครับตัวนี้ นี่อ่าเห็นไหมกล้องรอบคัน นี่ครับแล้วมีกล้องอะไรเงี้ยเออดีดีดี เนี่ยครับเป็นกล้องรอบคันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็มีช่อง ช่องเก็บของนะครับนี่พลาสติก อ่า นี่ครับอันนี้ก็คือด้านคนขับนะครับ นี่ แต่ไม่ใช่แล้วก็สโลว์อยู่นะครับก็คือว่าดี พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มี cruise control ไหม คือ cruise ก้าน cruise control นะครับจะอยู่เดียวกันเลยครับคือ cruise ไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยอยู่ตรงกัน นี่ครับก็เปิด เปิดตั้งเลยก็เดี๋ยว น่าจะเดี๋ยวต้องขึ้นกดขึ้นอย่างนี้มั้งอ่า ไอ้ที่ปัดน้ำฝนนะครับนี่ เนี่ยพวงมาลัยไอ้ตัวเนี่ยกุญแจก็เสียบอย่างนี้ครับ นี่อ่าประมาณนี้เลยนะครับ คือออปชั่นก็ตามที่บอกนะก็คือเลือกได้นะครับว่าแบบเบาะ จะเป็นรุ่น เอส อี อะไรเงี้ยคือจะเลือกเบาะได้อะไรเงี้ยครับ อ่า นะครับคือแตกต่างกันตัวนี้จะแบบเน้นครอบครัวคันเดี๋ยวเราจะไปดูคันนั้นนะครับคันนั้นจะเน้นผู้บริหารอ่า ไปดูดูนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนดีกว่า เปิดไฟสักแป๊บนึงอ่าเราไปดูกันครับไฟอะไรงี้ดีกว่านะครับ ไฟของเขาก็จะเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ นี่มีไฟตรงนี้ อ่าไฟจะเป็นหลอดไส้อย่างนี้ครับตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับอ่า เราไปปิดไฟเปิดฝากระโปรงดูกัน เราดูเบื้องลึกนะครับเบื้องลึกเบื้องหลัง <laughs> ไม่ใช่ละ จะผมขอหาที่เปิดก่อนนะครับเปิดน่าอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม เปิดตรงนี้แหละมั้ง เดี๋ยวลองไปดูสิ ขอปิดอันนี้ก่อน ตัวนี้เดี๋ยวมันจะอยู่ตรงไหน อ๋อเป็นโช้คอัพนะครับก็คือเครื่องจะเป็นอย่างนี้เลยครับเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เทอร์โบคู่ นะครับเป็นเกียร์ตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์แปด speed ดี จี ที หรือเปล่าจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมไป ดูก่อน <laughs> เขาจะบอกชื่อเกียร์นะครับ <laughs> เป็น ดี เอส จี เออ ดี เอส จี ใช่ครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับกับ Thaiyarnyon Volkswagen caravelle นะครับ คือจะบอกงี้ก่อนนะว่าตัวตัวนี้นะครับก็คือเป็น Volkswagen ใช่ไหมครับแต่ ที่มีคำว่า Thaiyarnyon ก็คือเป็นยี่ห้อเลยนะครับ คือได้การันตีมาจาก Volkswagen นะครับว่า เขาแบบผลิตแบบหรูหราอะไรเงี้ยเออวัสดุหนังอะไรเงี้ยดีอะไรเงี้ยครับ เขาก็เลยให้เป็นแบบ เป็นแบรนด์เลยนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ เดี๋ยวเราจะ จบในคลิปนี้ก่อนนะเออเดี๋ยวเราพาไปดูคลิปคันนึงโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Team Go Home ด้วยครับ ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ บาย